เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ในโรงงานผลิตรองเท้าย่านถนนกิ่งแก้วได้แล้ว เหลือเพียงกลุ่มควันขณะที่คาดว่าความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พตท.ธนเดชปัญญาลิขิตกุลรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางแก้วสมุทรปราการได้รับแจ้งมีเหตุไฟไหม้ภายในบริษัทวัฒนาฟุตแวร์จำกัดตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสี่ทับแปด ซอยกิ่งแก้ว เก้าทับหนึ่ง ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจงพร้อมด้วยรถดับเพลิง อบต.ราชาเทวะและเทศบาลใกล้เคียงกว่า ยี่สิบ คันเดินทางเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าเป็นอาคารสองชั้นซึ่งเป็นโรงงานผลิตรองเท้าขนาดใหญ่ พบเพลิงกำลังลุกไหม้ตัวอาคารของโรงงานดังกล่าวอย่างรุนแรง โดยเพลิงได้ลุกไหม้เต็มพื้นที่ เนื่องจากภายในโรงงานดังกล่าวมีถังสารเคมีและทินเนอร์ร่วมทั้งถังแก๊สเก็บไว้เป็นจำนวนมาก เพลิงจึงลุกโหมอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ช่วยกันระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่นานแต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเพลิงจะสงบ ทำได้เพียงฉีดน้ำล้อมเพลิงเอาไว้แต่เพลิงก็ยังลุกลามไปลุกไหม้บริษัทวอลเกอร์อินเตอร์จำกัดซึ่งตั้งอยู่ติดกัน เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังช่วยกันระดมฉีดน้ำโครงสร้างตัวอาคารที่ถูกความร้อนเผาผลาญได้เกิดถล่มลงมา อย่างไรก็ตามทวิตเตอร์ไฟดีพาร์ตเมนต์ระบุว่า ตัวอาคารที่ทรุดตัวเป็นลักษณะการต่อเติม ไม่มีผลต่อตัวอาคารหลักเจ้าหน้าที่ช่วยกันระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงอยู่นานกว่า สอง ชั่วโมงจนเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา เปลวเพลิงจึงสงบแต่ยังมีกลุ่มควันจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายควันออกมาจากภายในอาคารที่เกิดเหตุและเข้าไประดมฉีดน้ำเพื่อดับฐานที่อาจเกิดการประทุขึ้นมาอีกได้ เบื้องต้นพบว่าเพลิงได้เผาผลาญอาคารโรงงานและเครื่องจักรภายในได้รับความเสียหาย แต่ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบภายในโดยละเอียดได้ และไฟยังได้ลุกลามไปลุกไหม้โรงงานที่อยู่ติดกันได้รับความเสียหายด้วย แต่ไม่มากนักส่วนค่าเสียหายคาดว่ามูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ขณะที่มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยสองรายจากการสอบถามนายเคนไทยรถอายุ ห้าสิบหก ปีรปภ.ของบริษัทดังกล่าวได้ความว่า ขณะเกิดเหตุโรงงานได้หยุดทำงานไปแล้วตั้งแต่ช่วงเย็น ไม่มีใครอยู่ภายในโรงงานและปิดไฟทั้งหมดแล้วเหลือเพียงด้านหน้าที่ตนกำลังเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านหน้าโรงงานเท่านั้น ขณะที่ตนนั่งอยู่ในป้องด้านหน้าได้กลิ่นเหม็นไหม้ของควันไฟ ตนจึงออกไปดูได้พบกลุ่มควันจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากในตัวโรงงาน ตนรีบวิ่งเข้าไปดูพบว่าเปลวไฟลุกจากตัวเครื่องจักรและมีกลุ่มควันจำนวนมาก ตนและเพื่อนรปภ.พยายามเข้าไปใช้ถังเคมีฉีดเพื่อสกัดเพลิง แต่เอาไม่อยู่จึงรีบถอยออกมาเนื่องจากแสงเพลิงแดงฉานทั่วโรงงานแล้ว และรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ประสานดับเพลิงให้มาตรวจสอบ เนื่องจากภายในโรงงานมีเครื่องจักรและสารเคมีตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้น่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่เครื่องจักรเกิดการลัดวงจรจึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ก่อนลุกลามไปลุกไหม้กองวัสดุที่ส่วนใหญ่เป็นยางและเคมีร่วมทั้งทินเนอร์ซึ่งเอ งอเป็นสารไวไฟ แต่อย่างไรก็ตามจะได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจหาสาเหตุโดยละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป